ฟุตซอลเนี่ยก็กำลังจะเปิดการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดประเดิมเกมแรกทางหน้าจอเป็นคู่ใหญ่เลยนะครับบิ๊กแมตช์นะครับการเจอกันของชลบุรีกับทางการท่าเรือนะครับเมื่อวานมีการพูดถึงความพร้อมกันครับโดยงานแถลงข่าวหลักๆเนี่ยก็จะมีคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะครับอุปนายกฝ่ายสื่อสารองค์กรของสมาคมกีฬาฟุตบอลคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติแล้วก็คุณวัชระวัชรพลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองพูดถึงโปรเจกต์นี้กันหน่อยนะครับปีที่แล้วถ่ายมากระแสก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคือในลีกอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนะครับแต่ว่าเรานั้นได้กระแสตอบรับในทีมชาติที่มีคนสนใจอย่างล้นหลามนะครับก็จะมีการมอบเงินสนับสนุนนะครับให้กับสโมสรด้วยในงานช่วงท้ายนะครับทีมละ
โอ้
สี่แสน บาทให้กับทั้ง สิบสี่ ทีมก็ประมาณ ห้าล้านหกแสน บาทนะครับรวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจะให้เงินสนับสนุนสำหรับเรื่องของเงินรางวัลเหมือนเช่นเคยนะครับไม่ได้มากไม่ได้น้อยแต่ว่าก็พร้อมจะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นลีกอาชีพให้ได้
ครับ
นอกจากนี้ครับ เอ ไอ เอส นะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักก็จะถ่ายทอดให้ชมครบทุกคู่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองแมตช์เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาผ่านทางกล่อง เอ ไอ เอส Play นะครับแล้วก็ มีไทยรัฐทีวีนะครับที่รับหน้าที่สัปดาห์หนึ่งคู่เนี่ยรวมแล้ว ยี่สิบหก แมตช์นะครับน้อยลงจากปีก่อนแต่ทุกแมตช์ที่เราถ่ายนะครับเป็นเกมใหญ่ประจำสัปดาห์ในทุกๆคู่ตั้งแต่เวลา สี่โมงถึงหกโมงเย็นครับ
ตัวแทนนะครับ
ปีนี้จะเป็นปีที่สองนะครับที่ทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอด เอ ไอ เอส ฟุตซอลไทยลีกนะครับก็ ในปีนี้เราก็จะถ่ายทอดทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็ รับประกันว่าสนุกเข้มข้น มากขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกแน่นอน
ย้ำอีกครั้งนะครับ เอ ไอ เอส ฟุตซอลไทยลีก เกมแรกนะครับ สิบแปด มีนาคมวันเสาร์นะครับแล้วก็ สิบเก้าเนี่ยผมย้ำเลยว่าไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดบิ๊กแมตช์เลยนะครับ แชมป์แล้วก็รองแชมป์มาดูกันก่อนนะครับ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีนะครับตั้งแต่ทีมชาติมากมายเจอกับอีกหนึ่งทีมที่มีทีมชาติคับข้างคือการท่าเรือนะครับ เวลา สี่โมงถึงหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ